คงต้องลุ้นกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติรับหรือว่าไม่รับพิจารณาวินิจฉัยเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการคิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ยื่นหนังสือถามไปหรือไม่เนื่องจากเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปออกมาค่ะ
ค่ะเหตุก็เป็นเพราะว่าการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้นะคะเป็นการประชุมคณะเล็กค่ะมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นร่วมพิจารณาสี่คนนะคะและในสี่คนนี้ก็ยังคงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่จึงต้องนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ที่มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคนพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะก็มีรายงานจากศาลรัฐธรรมนูญกรณีความคืบหน้าเรื่องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ส่งให้ส่งหนังสือถามถึงหลักเกณฑ์และก็วิธีการคิดคำนวณหาจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดซึ่งจะมีผลทำให้พรรคการเมืองที่มีจำนวนสสที่พึงจะมีได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยสสหนึ่งคนได้รับการจัดสรรสสแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งคนชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดหรือไม่ โดยที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญคณะเล็กสี่คนจากทั้งหมดเก้าคนได้ประชุมพิจารณาแล้วนะคะแต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในจำนวนสี่คนนี้ก็ยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันค่ะว่าจะรับหรือไม่รับเรื่องจากกกต.เอาไว้พิจารณาหรือไม่จึงต้องส่งเรื่องนี้นะคะให้กับที่ประชุมใหญ่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยอีกครั้งในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ค่ะ สำหรับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เห็นว่าไม่ควรรับวินิจฉัยด้วยเชื่อว่ากกต.จะต้องเลือกแนวทางปฏิบัติเองหากมีผู้ร้องว่าแนวทางนั้นไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญจึงจะเป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัยชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ขณะนี้ยังถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องความชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ค่ะ ส่วนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เห็นว่าควรรับวินิจฉัยก็มองนะคะว่าพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส หรือการเขียนกฎหมายลูกมีข้อความไม่สอดคล้องต่อรัฐธรรมนูญหากศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาวินิจฉัยก็จะทำให้กกต.ไม่ต้องเสียเวลาในการพิจารณาปัญหาข้อกฎหมายที่จะตามมาอีกค่ะ